สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบพวกเราสองคนในรายการ
Novel Talk
Novel Talk วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนิยายเหมือนเดิมเลย
รีวิวนิยาย
แต่ว่าก็จะเป็นนิยายที่แตกต่างแนวกันไปนะคะวันนี้เราก็จะหยิบเรื่อง
อ่า เรื่อง
God Level Demon ค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามารายงาน เอ้ยรายงาน <laughs> เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ วันนี้พบกับคุณ
<laughs> โบนัสค่ะ แล้วก็คุณ
ฟ้าใสค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นนิยายแปลค่ะ น่าจะเป็นนิยายแปลจีนนะคะ ดูจากตัวหนังสือแล้ว เพราะว่าชื่อพระเอกชื่อว่า
ชื่อใช่ไหม
เสียเสียปิงวะ
เสี่ย โซโซเหรอ
เออ
เสี่ยปิงเกาคาง ฮะ ใช่เหรอฟ้า
เสี่ยปิง
แล้วเกาคางคืออะไร
มันเป็นเหมือนแบบ คนแปลเขาอยากให้ดูแบบ เสียปิงกำลังเกาคางแล้วก็พูดอันนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่มันชื่อเสี่ยปิงเฉยๆฉันไปอ่านตรงเสี่ยปิงเกาคางก็เลยงง
เออชื่อเสี่ยปิงเฉย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมชื่อเกาคางวะ
ๆใช่
อ่ะโอเค
ก็ ใช่ค่ะเรื่องก็จะเป็นออกแนวกำลังภายใน แล้วก็ย้อนยุคด้วย ยุคปัจจุบันด้วยคือหลายโลกเลยโลกคู่ขนานก็มี
ก็คือไปอดีตด้วยปัจจุบันด้วย
แล้วก็โลกคู่ขนานก็ใช่
งั้นก็ต้องเป็นแนวแฟนตาซีป่ะคะ
น่าจะใช่แฟนตาซีค่ะ
แล้วก็มีกำลังภายในเข้ามาเกี่ยวเนาะ
ใช่แต่ว่ามันอยู่ในหมวดแอคชั่นนะ
เอาแอคชั่นอุ้ยงั้นก็ต้องต่อสู้เยอะหน่อย
ใช่ ก็แบบแต่เริ่มเรื่องมาเลยก็คือเสี่ยปิงเนี่ย เกิดขึ้นมามันจะมีโลกมนุษย์เนาะแล้วก็มีเหมือนโลกเราคิดว่าคนโบราณคิดว่าโลกอื่นจะมีมนุษย์อยู่ไหมจะมีคนอยู่ไหม
อืม โลกอื่นอาจจะไม่มีมนุษย์แต่ว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอาศัยอยู่ปะ
ใช่เพราะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบโลกจะมีแบบสิ่งมีชีวิตแค่โลกเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกคิดว่านะโลกอื่นก็น่าจะมีที่เขาเรียกกันว่ามนุษย์ต่างดาวอะ
ใช่ ใช่ใช
ใช่และเสี่ยวปิงเนี่ยก็คืออยู่บนดาวดาวหนึ่ง
่ ไม่ได้เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
เป็นมนุษย์แต่ค่ะแต่ว่าอยู่บนอีกดาวใช่แต่อยู่ดาวอื่นเป็นดาวชื่อว่าสักครู่นะ
อ๋อแต่อยู่ดาวอื่น
ดาวหยานหวงใช่ไหม เนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะใช่ ดาวหยานหวง
ใช่ ใช่แล้วแบบเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนมัธยมปลายที่96คือมัธยมปลายในของ
มีเยอะมาก
ใช่มีเยอะมากแล้วแบบเป็นเรียนโรงเรียนที่เรียนเหมือนเรียนเพาะอะไรนะ
อ๋อ เพราะพลังลมปราณนะ
ว้า เพาะบ่มพลังภายในอ่ะเอออะไรอย่างนี้
<laughs> อ่าใช่บ่มเพาะบ่มเพาะเขาเรียกบ่มเพาะพลังลมปราณ
เริ่มเรื่องมาเลยนะคะมันก็จะเล่าว่าเนี่ยไอเสียปิงเนี่ยอยู่โรงเรียนนี้บนดาวนี้แล้วก็กำลังคิดสับสนวุ่นวายว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องฝันไปหรือว่าอะไรแบบเริ่มสับสนว่าตัวเองเป็นคนบนโลกมนุษย์หรือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในดาวเนี้ย
อืม อ่า
ก็คือดาวเนี้ยจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์เรื่องกำลังภายในแต่โลกมนุษย์ก็มีเหมือนกันไม่ได้มีแต่เป็นมนุษย์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วมันตื่นขึ้นมามันก็ฟื้นสับสนว่า
อ่า
เฮ้ยสรุปเราเป็นอะไรกันแน่เพราะว่าตอนเหมือนตอนที่มันสลบไปอ่ะมันฝันว่ามันเป็นความคิดว่าเหมือน ไม่รู้กึ่งจริงกึ่งล้อเล่นนะพี่วนัทกึ่งล้อเล่นดีกว่ากึ่งจริงกึ่งฝัน
กึ่งเหรอ <laughs>
เออ แล้วแบบเหมือนไปในโลกมนุษย์ใช่ไหมเหมือนตัวเองอยู่ในโลกมนุษย์แต่อายุ30กว่าแล้วอะ
ค่ะ เออถ้าอยู่มันอยู่ในโลกมนุษย์อายุ30
ใช่เหมือนเห็นว่าตัวเองอะอยู่บนโลกมนุษย์แล้วอายุ30มีลูกมีภรรยา
เออ อ๋ อ
มีงานทำแต่งงานไปเรียบร้อยแล้ว
แต่พออยู่บนดาวก็เหมือนเป็นนักเรียนมัธยม
ใช่
ปกติอ้าวอ๋อ
ใช่มันก็เลยงงว่า
งงว่าตัวเองมีสองร่างปะ
เอองงว่าสรุปเราเป็นใครกันแน่
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ก็เลยคิดว่าเออแต่ว่าตอนที่มันเล่าอยู่มันอยู่บนดาวนะ
อืม
แต่ว่าที่มันฝันไปก็เหมือนแบบหรือว่าเป็นโลกอดีตชาติ
อ๋อคล้ายๆว่าเหมือนฝันแล้วเห็นนิมิตตัวเองอีกที่นึงอะไรอย่างนี้
เออ ใช่แล้วเออมันก็เลยคิดมันก็เลยเออช่างมันเถอะเดี๋ยวก็รู้ความจริงเองสักวันอะไรอย่างนี้
อ๋อก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย
ใช่มันก็เลยกลับเข้าไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมนี้มันอยู่ชั้นปีที่สามแล้วไปโรงเรียนมัธยมชั้นปีที่สาม
อ่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนครูก็แบบปีที่สามก็ในนั้นก็คือเหมือนเทียบเท่ามหกอ่ะ
มหก
จะขึ้นมหาลัยแล้วครูก็ว่าเนี่ยปีหน้าเคยอยู่มหกไหมแล้วเวลาครูบอกว่าเคยไหมเคยเลยดิ
เคย ก็ต้องเคยดิวะ
<laughs> เออแบบคุณครูก็จะถามว่าเนี่ยอนาคตอยากเป็นนะอยากเรียนสายไหน
อยากเป็นอะไร อืมใช
เออแบบให้เขียนวางแผนทุกคนก็คิดๆแต่ว่าไอ้พระเอกเนี่ยนั่งมัวแต่คิดแบบความคิดของตัวเองว่า
่
เฮ้ยหรือว่ามันมีอีกโลกนึงหรือมันจะอะไรหรือกูเป็นใคร
โอ๊ย นางไม่โฟกัสเรื่องเรียนนางโฟกัสเรื่องที่นางฝันมา
ใช่ ใช่คนนั้นก็แบบเนี่ยค่ะหนูจะไปเรียนนู่นเรียนนี่เรียนเพาะบ่มพลังคือมหาลัยมันจะมีเป็นมหาลัยเพาะบ่มเพาะพลัง
อ่าอ่า อ่า
เขาเรียกว่าพลังฉีอ่ะ
พลังฉีอุ้ยเธอได้หาคำจำกัดความมาให้พลังฉีไหมเราไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไร
มันยังไม่บอกอะที่อ่านแต่เหมือนเป็นพลังเหมือนเวทมนต์อะไรสักอย่างอะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ในตัวเราเนี่ยแหละเหมือนตอนที่มันเรียนอยู่ตอนเนี้ยมันจะมีทั้งหมด10ระดับ
ค่ะ
แล้วเรียนมันถึงมันไม่เหมือนแบบของเรานะแบบผ่านเกรดก็ขึ้นชั้นขึ้นชั้นใช่ไหมแต่ของเขาอะจะแบบ
ใช่ใช่
เรียนไปเรื่อยผ่านชั้นไปเรื่อยใครได้เท่าไหนก็เท่านั้นอะแต่มีเวลาให้3
อ่ะ
ปีอะไรอย่างเงี้ยมันมีทั้งหมดสี่ระดับแล้วเพื่อนในห้องก็แบบบางคนก็สามระดับ สี่ระดับ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตามลำดับไป
แล้วครูก็ถามแล้วทุกคนก็แบบถ่อมตัวเองว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันอยู่ระดับแค่สามเองฉันก็คงจะไปสอบมหาลัยธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างนี้แต่สอบอะไรธรรมดาแล้วก็รับจ้างทั่วไปครูก็เออโอเคโอเคแล้วมันก็มองไปที่พระเอกแล้วพระเอกไม่สนใจมันก็เลยถามพระเอกว่าจะไปไหนมหาลัยอยากเป็นอะไรแล้วมันก็เลยบอกว่ามันอาจจะไปสอบมหาลัยที่ดีที่สุดในประเทศ
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันเชื่อว่าตัวเองเก่งมาก แล้วมันก็ว่าแล้วพอแล้วครูมันก็แบบเข้าไปด่าเอาอะไรมาคิดเนี่ยตัวเองนะไม่ได้ไปดีเด่นกว่าคนอื่นซะเท่าไหร่เลยแบบก็ลำดับที่สามเหมือนกันอะแล้วมหาลัยที่มันจะไปสอบอะเป็นมหาลัยที่มีแต่คนเก่งๆเหมือนแบบฮอกวอตส์
เออ <laughs> อ่าอ่า
เออเหมือนอารมณ์แบบ
คือต้องแบบระดับแปดเก้าสิบไปแล้วอะไรนั้น
บอสตัน เออ อะไรประมาณนั้นน่ะเพราะพระเอกก็คอยดูอะไรอย่างนี้แล้วสักพัก
เออ
มันก็มีเสียงในหัวขึ้นมา ฉันก็งงว่าตอนฉันคิดว่ามันเป็นโฮโลแกรมหรือว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นยุคนั้นน่ะคุณโบนัสมันบอกว่าคุณได้เข้าสู่ระบบความเกลียดชัง
อ่ะ อ๋อก็คือเหมือนเพื่อนร่วมห้องกับอาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนแบบพระเอกเป็นผู้เล่นเกมเป็นเกมการเกลียดชังอะ
อ่า
ถ้ามันเป็นเกมที่บอกว่าวิธีเล่นก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผู้คนรอบข้างเกลียดถ้ายิ่งเกลียดก็จะได้คะแนนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอ
เออ
อพอยิ่งได้คะแนนอะ มันก็จะแบบเอาคะแนนเนี้ยไปซื้อเวทมนต์อย่างอื่นได้เพื่อเพิ่มระดับของตัวเอง
อ่า
ในโลกแห่งความจริงได้ อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้มันก็เอาละเริ่มเลยก็มันก็เลยยุเพื่อนยุครูแล้วทำไมครับก็ผมเก่งครูมันก็เลยโมโห
อ๋อ ที่มันเกรียนตั้งแต่ตอนแรกคือมันเกรียนเพราะว่ามันมีระบบไอ้นี้สั่งให้มันทำให้คนมันเกลียดชังเพื่อจะได้รับระดับคะแนนใช่ไหม
เออ ใช่มันเกรียนมันเกรียนมากแล้วไอ้เพื่อนนึงก็บอกว่า
นี่ให้กวนตีนวะ
โอ้โหไม่ดูสารรูปตัวเองเลยอะไรอย่างงี้
อ่าเออ
แล้วพระเอกก็ตอบกลับมาแกก็พอกับฉันนั่นแหละแล้วแบบ
เออ
ด้วยความที่ไอ้นั่นอีกเด็กคนนั้นมันเป็นเด็กอ้วนใช่ไหม
อืม
แล้วทีเนี้ยมันก็ มันน่าเสียมากมันก็เลยเตะเก้าอี้ คือเหมือนเด็กก้าวร้าวอ่ะเออเตะเก้าอี้แล้วมันก็วิ่งออกไปเลยแล้วครูอ่ะก็โมโหมากว่าทำไมทำกับเด็กคนนั้นมันเด็กคนนั้นเป็นเด็กโปรดปรานอ่ะ
ไอ้อ้วนนะไอ้อ้วนนะ <laughs> อ๋อ
เหมือนมีผู้ปกครองฝากมาเออ
โปรดปรานก็พอ <laughs> โปรดปรานก็พอ
มีผู้ปกครองฝากมาอะไรเงี้ยมันก็โมโหมันก็
อ่า
แบบบอกพระเอกว่าเรียกพระเอก เรียกพระเอกเสียงดังว่าเสี่ยปิ้งมันก็บอกว่าทำไมครับครูผมไม่ทำอะไรผิดเลย ออกไปเดี๋ยวนี้
เออ
เหมือนไล่ออกไปกับเพื่อนเลยออกไปแล้วแบบด้วยความโมโหอ่ะแล้วเพื่อนทุกคนก็ซุบซิบนินทากัน
อ่า
แล้วทีนี้พระเอกในระบบหัวมันก็บอกว่ามีพลังเพิ่มขึ้นเป็น120คะแนนเลยนะ
โหเยอะมาก
เพราะว่าจากครูจากเพื่อนจากนู่นจากนี่อะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็คือไอเด็กอ้วนคือโมโหจนแบบเกรี้ยวกราดอะเตะเก้าอี้วิ่งหนีออกไปคืออันนั้นคือโกรธสุดแล้วไง
เอ อ มันก็เลยขึ้นไปดาดฟ้าขึ้นไปนั่งสมาธิแล้วก็คุยกับระบบเนี่ยเออคุยกับระบบว่าเออมันได้พลังอะไรบ้างมันก็บอกว่าจะได้เวลาแบบคะแนนเพิ่มขึ้นก็จะได้พลังเป็นรางวัลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันก็ได้พลังหนึ่งมาเป็นเหมือนเพิ่มระดับตัวเองเป็นตอนแรกมันอยู่ระดับสามเพิ่มเป็นระดับสี่
อ๋อ อ่า สาม โหไวมากแค่แกล้งเพื่อนเอง
ใช่เพิ่มเป็นระดับสี่ใช่ก็คือพลังที่แบบ มันเป็นพลังหยางหยางบริสุทธิ์อะชื่อว่าคาถาหยางบริสุทธิ์
อ่า
ใช่เป็นพลังที่แบบ ต้องขนาดคนที่เก่งมากๆอะเซียนอะขนาดท่านเซียนอะไรอย่างเงี้ย เออยังแบบใช้พลังนี้ได้ยากเลยอะคือค้นพบแบบไล่พลังนี้ได้ยากแต่พระเอกได้มาง่ายๆเลยนะ
อ๋อใช้ได้ยาก ได้มาเลยแค่ระดับสี่ก็ใช้ได้แล้ว
ใช่เออเราประมาณนั้นมันก็แบบแค่ต่อยอะแค่ต่อยกำแพงนะทะลุมันเวอร์มากเลยทะลุไปประมาณ8
เออ
นิ้วอะ
โอ้
คืออะไรพลังอะ
แปดนิ้วหรือ8 ฟุต
8 นิ้วมันบอกว่า8 นิ้วเออทะลุกำแพงไปเลยเหมือนเป็นรูโบเข้าไปเลยอะ
อ๋อแปดนิ้ว อ๋อ อ๋ออ๋อความลึกของกำแพงที่โดนต่อยเข้าไป
ใช่แล้วก็แบบเป็นไฟเป็นไหม้อะไรเงี้ยมันไหม้โอ้โหแรงกล้ามากพระเอกมันก็
โอ้โห แรงมาก
เออไม่ได้คิดอะไรมันก็ลงมาทานอาหารปกติ แล้วทีนี้มันก็เจอไอเนี่ยไอที่มันเจอเพื่อนอ่ะเพื่อนมันก็โมโหมากอ่ะ
ไอ้อ้วนน่ะนะ
เออมันก็บอกว่า แกทำให้ฉันขายหน้าแกต้องขายหน้าแกต้องมาขอโทษฉันกราบขอโทษฉันอย่างนี้มันก็บอกแล้วเรื่องอะไรตอนแรกมันก็แบบเดินเข้ามามันก็แบบมายืนมองหน้าใช่ไหม
อ่า
แล้วมันเขียนในนั้นเลยนะว่าแบบตัวร้ายบอกว่าไอตัวอ้วนบอกว่ายังไม่รู้สึกผิดอีก
อ๋อ
ยังเงี้ยมันก็เดินเข้ามามันก็มองขึ้นไป
อ๋อ
โถมันชื่อหยางยุ่ยโถหยางยุ่ยไม่ต้องมาขอโทษข้าหรอกข้ารู้ข้าให้อภัยเจ้าอะไรวะนี้
เขาบอกให้มึงขอโทษ
เออแบบแล้วมันก็ข้าไม่ทำหรือเจ้าเลยต้องขอโทษทำให้ข้าขายหน้ามันก็ทำไมฉันต้องขอโทษด้วยก็แกว่าฉันก่อนอะไรมันก็เถียงกันแล้วทีนี้ก็มี
อ่า อืม
backup ค่ะมาอีกคนนึง ไอ้ backup เพื่อนมันอะอยู่ในระดับห้าแล้ว
ไม่อัพเพื่อนไอ้อ้วน
ใช่ มันก็ท้าตีเลย
เออ
แล้วโรงเรียนเนี้ยท้าตีพระเอกโรงเรียนเนี้ยมีกฎอยู่อย่างหนึ่งว่าห้ามตีกันเองต้องไปตีในมันจะมีสนามอะ
หาตีพระเอก เขาเรียกว่าสังเวียน
ท้าประลองเออสังเวียนท้าเออท้าประลองอะไรอย่างนี้ถ้าแบบท้าตีท้าต่อยกันนอกบริเวณอะจะถูกไล่ออก
เออสังเวียนท้าประลอง เออ ดีว่ะถ้าอยากตีก็ไปตีในสังเวียนเออนี่ก็ work ดี
เออ ใช่มันก็เออแล้วก็แบบมันก็โอเคคุยกันมันก็ตกลงกันละ
ค่ะ
ว่า เย็นเนี้ยจะไปแข่งกันไอ้พระเอกก็แบบ ทำใจละอือหือพลังระดับห้าแล้วกูระดับสี่กูไม่น่ารับปากเลย
เออเออ
อะไรประมาณนี้สุดท้ายนะคะมันก็ไปต่อสู้กัน
อ่า
ที่สนามแห่งนี้แหละ เออแล้วก็ลืมเล่าว่าโลกนี้มันมีโลกคู่ขนานด้วยนะคือสมัยก่อนก่อนที่จะมีโลกนี้ขึ้นมามันมี เหมือนพวกมีไวรัสอะไรสักกลุ่มหนึ่งมันเหมือนโลกมนุษย์เลยแล้วมีไวรัสอะไรสักกลุ่มหนึ่งอะเข้ามาทำให้พวกต้นไม้
อ่า
พวกสัตว์อะไรเงี้ยโดนไวรัสแล้วก็กลายเป็นแบบกินเนื้อคนอะ
อ๋อก็คือเหมือนโดนไวรัสเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรครอบครองในโลกนั้น
ใช
ทำให้โลกนั้นแบบจากที่แบบสวยก็กลายเป็น
่
เขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนป่าร้างหรือป่าแบบมรณะอะไรไปอย่างนั้นปะ
ใช่ใช่อะไรอย่างนี้แล้วมันก็เลยแบบมีเริ่มแบบมีเซียนอะ
อ่าอ่า
เซียนคนนึงก็เลยเริ่มสอนเริ่มแบบนึกออกไหมการเอาตัวรอดของมนุษย์อะมันก็ต้องหาวิธีถูกออกไหมเหมือนยุคหินยุคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มพัฒนามาเรื่อยๆมันก็ต้องหาทางอยู่รอดจนได้อย่างเงี้ย
อ่าใช่ อ่า
สุดท้ายก็ค้นพบวิชาแล้วก็มีแต่โรงเรียนเพาะปลมอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนกำลังภายในอะไรอย่างงี้
อ่าที่เขาจะต้องรับสอนให้ใช้ชีวิตอยู่อ่า
ใช่ค่ะ แต่ท่านเพื่อนอยากรู้ว่ามันแข่งกันยังไงก็ต้องไปอ่านต่อเองนะเพราะอ่านกันแค่นี้
เอาไม่เรายังเมื่อกี้ยังไม่จบไม่ใช่เหรอที่มันไปสู้กันที่สังเวียน
ก็ใช่ไงเป็นไปสู้กันที่สังเวียนแล้วแต่ต้องมาดูว่าใครจะเป็นคนชนะต้องไปอ่านเองนะ
อ๋อบอกแค่นี้เหรอ
ใช่เพราะว่าฉันก็ยังอ่านไม่ถึง <laughs> ก็ต้องไปอ่านเองนะคะแต่ว่า
อะไรวะ ก็นึกว่าแบบจะบอกว่าอะไรยังไงต่อ
แต่เรื่องนี้มันแบบภาษามันไม่ได้ยากนะเหมาะมากเลยกับคนที่ชอบ
เฮ้ยคือใช้ภาษาสนุกนะที่บอกว่ายังไม่ขอโทษอีกก็คือเหมือนใช้ภาษาแบบเราเองคือใช้ภาษาที่สนุกสนุก
ใช่ เออเหมือนแบบออกเออกำลังภายในแต่ภาษาที่แบบ
อ่า
ฟังง่ายอ่านง่ายดูง่าย
ไม่ได้ใช้ภาษาที่ยากเกินไปเฮ้ยดีดี
อืมใช่ อะไรวันนี้ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ขอให้รีวิวมาเนาะเรื่อง God Level Demon นั่นเอง
โอ้ยมีคนขอมาเหรอคะ
ใช่ค่ะแอดมินบอกว่ามีคนขอมา
เย้เรารีวิวให้แล้วนะคะ
ค่ะเป็นนิยายแนวกำลังภายในเนาะ
เป็นนิยายแปลจีนเนาะ
ใช่ค่ะฝาก
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตอนคะคุณฟ้าใส
1,450กว่าตอน
ว้าวเยอะนะ
เยอะมากแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านฟรีกี่ตอนเพราะยังไม่ได้ดูแต่น่าจะประมาณ10-20ตอนนี่แหละ
อืมก็เยอะเยอะ
ใช่ค่ะงั้นฝากเรื่องนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะโอเค้
เย
งั้นวันนี้เราฝากช่อง YouTube ก่อน
<laughs> ใช่เราจะบอกอ่ะเรามีช่อง
อ่ะฝาก
YouTube ให้ติดตามนะคะทุกคนก็คือช่อง Fairset ค่ะสกอตที่
FAIRSET ค่ะฝากเพื่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คอยดูว่าเพจเราจะมาแจกอะไรกันอีกเหมือนเมื่อวานไงใช่ไห้มเพื่อนๆได้กำไรไปเยอะเลยเมื่อวาน
เย อ่ะ ใช่มีคนเติมแบบเป็นพันอะไรอย่างงี้ก็ม่
ใช
ี
เห็นไหม
แล้วจ่ายไปแค่900กว่าบาทก็อาทิตย์หน้านะคะสัปดาห์หน้าก็ยังมาไลฟ์วันพุธเหมือนเดิมขอย้ำว่าวันพุธเหมือนเดิมแล้วก็มีเกมมาเล่นเหมือนเดิม
นี่ต้องมาลุ้นดูนะคะว่ากิจกรรมจะเป็นกิจกรรมอะไร
อืม ใช่ แล้วเมื่อวานแอดมินแจ้งว่าหลังจากที่เราจบไลฟ์ไปอ่ะก็คือมีคนทักเข้ามาในเพจเยอะมากว่าขอทราบกติกาได้ไหมอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้แล้วมันต้องเล่นแค่ตอน 10นาทีนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เฉพาะในไลฟ์โอ้น่าสงสารกันเอาไว้คราวหน้านะคะ
ใช่
เราจะกับกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆเลย แต่ฝากเพื่อนๆติดตามไลฟ์เราด้วยนะคะ
เย้
โอเคค่ะ งั้นวันนี้พวกเราสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับรายการ Novel Talk สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
Novel Talk
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย